สวัสดีครับกับผมพลทหารชนะชัยเขียวอ่อน ตอนนี้ผมอายุ 25 ปีแล้วครับ ผมสมัครออนไลน์มาครับ ก่อนจะมาเป็นทหารผมเคยไปเรียนอยู่ต่างประเทศมาครับ แล้วก็ได้กลับมาอยู่ประเทศไทย แล้วก็ได้มาเป็นบาร์เทนเดอร์ครับ ที่ผมมาผมอยากจะมาเปลี่ยน ระเบียบวินัยของตัวเองครับ แล้วก็จะเอาไปสอนลูก ลูกผมกำลังจะโตครับ ผมอยากจะให้ลูกผมโตมาเป็นคนที่มีระเบียบวินัย และผมก็ได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างครับ เกี่ยวกับทหาร แล้วเขาสอนแบบให้เป็นคนมีวินัย เป็นคนมีระเบียบครับ ได้รู้จักเพื่อนฝูงเยอะแยะครับ
ผมจับใบแดงมาได้ครับ ตอนแรกก็คิดมาว่าในนี้มันน่ากลัว มันโหด มันอันตราย แนวคิดลบๆเข้ามาในช่วงแรกๆเต็มไปหมดเลยครับ วันสองวันสามวันแรกแทบจะนอนร้องไห้ซะด้วยซ้ำแต่หลังจากเริ่มปรับตัวได้ เริ่มเข้าใจในระบบในการอยู่ในที่นี่ ก็เริ่มเข้าใจมากขึ้นว่าการปรับเวลาชีวิต การมีความรับผิดชอบอะไรอะไรต่างๆ ในการใช้ชีวิตมันดีขึ้น
ผมร้องขอมาครับ 6 เดือน รู้สึกว่า 6 เดือนมันไม่นานครับ เกิดมาครั้งหนึ่งเป็นลูกผู้ชายต้องมาหาประสบการณ์ครับ พอเข้ามาแล้วรู้สึกว่าได้ระเบียบวินัยเรื่องการจัดสรรเวลาครับ ว่าวันหนึ่งผมได้ทำอะไรบ้าง เพราะอยู่ที่บ้านผมใช้ชีวิตไปวันๆกินนอนเที่ยวทำงานบ้าง ไม่ได้รู้สึกว่าเวลาสำคัญเลยครับ
ผมเลยคิดอยากจะลองมาเป็นทหารดูครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตของลูกผู้ชายครับ